คุณได้พบคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ วันนี้มาดูกันว่าที่เขาทำเป็นไม่สนใจเนี่ยใจจริงๆของเขาอะคิดรู้สึกยังไงกับเรานะคะ ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ของคุณกับเขาในปัจจุบันนี้หน่อยนะคะ จริงๆแล้วมันก็ยังมีความรักมีความผูกพันมีความ ต้องการในกันและกันนะ แต่ว่ามันเป็นบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของทั้งรักทั้งแค้นทั้งรักทั้งโกรธยังมีปัญหายังมีความรู้สึก ไม่พอใจในกันและกันหรือบางครั้งก็เป็นอารมณ์ของความหึงหวงอะค่ะ มันก็รักแต่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของว่า ถูกใจมากถูกใจน้อยหรือจะคุยยังไงให้มันคุยกันรู้เรื่องคือทั้งรักทั้งผูกพันแหละแต่ว่าพอจะคุยกันจริงๆแต่ละทีอะมันค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์เข้าหากัน แล้วก็เก็บความรู้สึกข้างในใจไว้เยอะอะค่ะสิ่งที่พูดออกมาจริงๆอะ เปิดใจออกมาอาจจะสักเสี้ยวหนึ่งแต่ที่เหลือมันเป็นสิ่งที่ยังเก็บอยู่ในใจและไอ้เสี้ยวที่พูดออกมาเนี่ยมันพูดด้วยอารมณ์ล้วนๆเลยอะค่ะมันยังเป็นความรักความผูกพันในรูปแบบบางครั้งก็อารมณ์เจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่านะคะอ่ะมาดูอีกทีนึงว่าแล้วตอนนี้คุณคิดรู้สึกยังไงกับเขานะคะ คุณก็ยังรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยนะยังอยากจะพูดคุย บางทีก็เรียกว่าเป็นมิตรภาพให้กันได้นะคะยังมีความหวังดีความปรารถนาดีแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าบางคนก็อาจจะมีการปิดกั้นทำเป็นไม่สนใจหรือว่าบล็อกกัน unfriend กันไปแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ความห่วงใยอะยังมีอยู่ให้อย่างมากมายคือทำเป็นนิ่งๆอะแต่ก็สนใจนะบางคนก็แอบส่องแอบดูถ้ายังส่องดูกันได้ทีนี้มาดูกันสิว่า คุณน่ะต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดเจนแหละแต่จะชัดเจนในรูปแบบไหนยังมองไม่เห็นทางออกนะคะทีนี้มาดูกันว่าแล้วเขาคนนั้นน่ะตอนเนี้ยเขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณนะคะเขาก็กำลังคิดอยู่นะว่าทำยังไงความสัมพันธ์เนี้ยมันถึงจะดีขึ้นมันจะมีทางออกอะไรที่ดีกว่าตอนนี้ได้ไหมนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นความเครียดอะบางคนอาจจะมีในเรื่องของเงินทองหรือว่าภาระอะไรที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันหรืออาจจะต้องพูดคุยกันอยู่นะคะ อาจจะเป็น ความคิดเห็นในหลายๆอย่างที่ไม่ตรงกันความเชื่อหรือว่าเป็นระยะทางก็ได้ที่ทำให้มันต้องห่างไกลกันหรือว่า เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ทัศนคติไม่ตรงกันน่ะ แล้วก็เอามาเป็นปัญหาเป็นประเด็นที่คุยไปกี่ร้อยชาติก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ จนสุดท้ายคุณต้องเป็นคนที่ต้องเด็ดขาดต้องตัดสินใจ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเลือก เป็นคนตัดสินใจ คุณไม่ฟังเขา นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกแล้วเขาก็อึดอัดใจมากนะ จริงๆเขาก็อยากจะเริ่มกับคุณแหละ แต่ว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่องอะ ทีนี้มาดูกันว่าแล้วเขาอะที่นิ่งๆเงียบๆเนี่ย เขาคิดอะไรและเขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้คะ คือมันเป็นเรื่องของเกมทางจิตวิทยาค่ะ เขาชอบที่จะควบคุม เขาอยากให้คุณ รู้จักว่าเขาเป็นยังไง เขาคิดอะไรโดยที่ไม่ต้องพูดอะ <chuckles> โอ๊ย ไม่พูดแล้วใครจะเข้าใจ พูดออกมามันง่ายกว่าไหม อุ๊ย ขอโทษค่ะ inner มา <chuckles> คือเขาก็รู้สึกว่าเขาก็คาดเดาคุณไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ด้วยความที่เป็นคนฟอร์มเป็นคนนิ่งอะนะ ก็จะฟอร์มไปจนแก่จนเฒ่าก็ฟอร์มไปก่อนนะจ๊ะ แล้วการที่เราทำอะไรก็ไม่ถูกใจ เขาก็เลยทำเป็นนิ่งเฉย ทำเป็นเหมือนไม่รับไม่รู้ไม่สนใจ แล้วก็เขาก็กลัวว่าถ้าเขาทำอะไรไปก็จะไม่ถูกใจคุณ มันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะงั้นอยู่ห่างๆแล้วกันนะ งั้นอยู่นิ่งๆหรือออกจากความสัมพันธ์นี้ก่อน เพราะว่าบางคนมีเรื่องของระยะทางความห่างไกลด้วยไง เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง บวกกับความนิ่งบางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลแบบต่างชาติ หรือว่าศาสนาวัฒนธรรม ฐานะความเชื่อความคิดมันต่างกันไปหมดเลย ทำยังไงไปตอนนี้ก็ผิดทุกข้อค่ะ งั้นมาดูกันว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้นะ ก็คือถ้ายังพูดคุยได้ก็พูดคุยได้ต่อไปนะคะ ก็ยังมั่นคงอ่ะ มันยังไม่ได้มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ เขาเรียกว่าอะไรคะ บางทีอะค่ะ ตัวเราอาจจะต้องเปลี่ยนหรือว่าต้องจบต้องเลิกกันไปก่อน เพื่อให้เกิดความพยายามต้องเกิดการเรียนรู้จากความสัมพันธ์นี้อะค่ะ บางทีคือต้องให้เขาได้รู้จักความเจ็บปวด หรือตัวเราเองอะค่ะ จะต้องผ่านขั้นตอนของความเจ็บปวด ต้องรู้จักที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง ยึดมั่นกับสิ่งที่ถูกต้อง แล้วคุณจะผ่านปัญหานี้ไปได้ ไม่ว่าปัญหานี้มันจะเป็นเรื่องของคน2คนหรือคน 3-4 คนนะคะ ไงเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ